บทลงโทษ ในโลกแห่งหลุมศพนั้น คือสถานที่แรกที่เราจะต้องพบ และหนึ่งในนั้นก็คือโทษจากคนที่ทิ้งละหมาด หะดีษบทนี้นะครับได้บันทึกจากอิหม่ามบุคอรี ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝัน ว่ามีมาลาอิกะห์สองท่านมาหา นะครับและมาลาอิกะห์นั้น ก็บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าให้ลุกขึ้นไปกับเรา และท่านนบีก็ได้ลุกขึ้นไปกับมาลาอิกะห์ทั้งสอง นะครับแล้วก็มาลาอิกะห์ทั้งสองนั้นก็พาท่านนบีไปเห็นถึงการลงโทษของผู้ชายสองคนนะครับคนหนึ่งเนี่ยนอนตะแคงอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ยืนอยู่แล้วก็ถือก้อนหินก้อนใหญ่มาก นะครับหลังจากนั้นเขาก็เอาก้อนหินนั้นโยนลงไปที่ศีรษะของผู้ชายที่นอนตะแคงอยู่ จนกระทั่งว่าศีรษะของเขานั้นแตกกระจาย นะครับ แล้วก็พอหินนั้นได้กลิ้งไป นะครับผู้ชายที่โยนหินนั้นก็ได้ไปตามมาเก็บ และเขาจะไม่กลับมาจนกว่าศีรษะของผู้ชายคนนั้น ที่นอนตะแคงนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับเมื่อศีรษะของผู้ชายคนนั้น กลับมาเป็นสภาพเดิมเนี่ยนะครับ ผู้ชายที่ถือก้อนหินนั้นก็โยนไปจนถึงวันกิยามะห์ โยนไปจนถึงวันสิ้นโลกพี่น้องครับวันฟื้นคืนชีพ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถาม ว่าการลงโทษที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเพราะอะไร นะครับ ญิบรีลก็บอกมาลาอิกะห์ก็บอกว่าฟะอินนะฮูรอจุลุนยะคุดุลกุรอานฟะยัรฟุดุฮุ วะยะนามุอานิสศอลาติลมักตูบะห์ ญิบรีลได้มาลาอิกะห์เนี่ยได้บอกถึงบทลงโทษของผู้ชายในสภาพนั้นบอกว่าบุคคลที่เขา ไม่ได้ปฏิบัติตามอัลกุรอาน ปฏิเสธอัลกุรอาน และประการหนึ่งก็คือ นอน หลับ ไม่ลุกขึ้นละหมาด ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือบทลงโทษที่รุนแรงมากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจะลงโทษบุคคลที่เขา ไม่รู้จักเวลาละหมาดนะครับและก็ละทิ้งการละหมาด ฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย นะครับขอให้เราได้ กำชับกันในเรื่องของการละหมาดนะครับเพราะว่านี่คือเป็นสิ่งที่แยกแยะระหว่างผู้ศรัทธาและผู้ที่ไม่มีศาสนา